I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel แบบนี้ยากแล้วส่องโอกาสศรีสะเกษกำปั้นชาวไทย กลับมาทวงแชมป์โลกอีกสมัย ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ความเคลื่อนไหวล่าสุดของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกชาวไทยที่ต้องบอกว่าห่างหายจากการขึ้นสังเวียนในการชกแบบกำหนด 12 ยกไปนานกว่า 2 ปี นับตั้งแต่ขึ้นชกกับเจสซี่โรดริเกซเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2565 โดยตลอดระยะเวลา 2 ปีกำปั้นชาวไทยวัย 37 ปี ขึ้นสังเวียนชกอุ่นเครื่องในบ้านเราไปทั้งหมด 6 ไฟต์แต่เป็นการเจอกับนักมวยที่ไม่มีอันดับในสภามวยโลก WBC และเป็นการชกแบบ 8 กับ 6 ยกเท่านั้นทำให้ล่าสุดหลังจากสภามวยโลกได้ประกาศอันดับโลกใหม่ของรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทประจำเดือนตุลาคม 2567 ปรากฏว่าเจ้าแหลมอันดับโลกหล่นกราวรูดไปอยู่ที่ 8 ของรุ่น ทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อปีก่อนยังอยู่อันดับ 3 แม้จะเสียเข็มขัดแชมป์โลกไปแล้วก็ตาม โดยอันดับโลกของสภามวยโลก WBC รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทเดือนตุลาคม 2567 แชมป์ก็คือเจสซี่โรดริเกซจากสหรัฐอเมริกา และอันดับ 1 คือโรมันกอนซาเลส อันดับ 2 คาซูโตะอิโอกะ และอันดับ 3 แอนดรูโมโรนีแน่นอนงานนี้ทำให้โอกาสในการกลับไปทวงคืนบัลลังก์โลกของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก WBC ถือเป็นงานยากขึ้นมาทันที เพราะด้วยอายุที่มากขึ้น บวกกับอันดับโลกที่หล่นลงไปมากทำให้อาจจะต้องรอกันอีกนานเลยทีเดียว